เราเดินมาด้วยกัน ผ่านอะไรมา มากมาย กลายเป็นความคุ้นเคย อุ่นในหัวใจ
จำยังจำได้ไหมจากจุดเล็กๆที่เราร่วมกันสร้างฝันขึ้นมา วันนี้เป็นความจริง
ถ้าเราไม่มีกัน มันจะเป็นไป เช่นไร คงเดินมาไม่ถึง บนทางแสนไกล
มีเธอคอยจับมือ คือความหมายที่มันยิ่งใหญ่ข้างในหัวใจ ไม่มีวันลืม
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร จะมีเธอและฉัน ไปด้วยกันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ฉันขอสัญญา จะรักตลอดไป บนทางเดินจากนี้ ไม่ว่าจะไกล เท่าไร มีไมตรีให้กัน เปี่ยมด้วยน้ำใจ
มือยังคอยจับมือ เราจะเป็นครอบครัวที่พร้อมเข้าใจ ทุกๆเรื่องราว อยากให้จำไว้
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร จะมีเธอและฉัน ไปด้วยกันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ฉันขอสัญญา จะรักตลอดไป
มือยังคอยจับมือ เราจะเป็นครอบครัวที่พร้อมเข้าใจ ทุกๆเรื่องราว อยากให้จำไว้
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร จะมีเธอและฉัน ไปด้วยกันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ฉันขอสัญญา ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรจะมีเธอและฉัน ไปด้วยกันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ฉันขอสัญญา ฉันขอสัญญา จะรักตลอดไป
ศิลาอ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ และขอเชิญคุณภัทราศิลาอ่อนนะคะ บริเวณด้านล่างเลยนะคะ เพื่อทำพิธีเปิดงาน S&P 40th Anniversary The Happy Story Goes On ซึ่งเราจะร่วมกันนับถอยหลังนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและสื่อมวลชน และก็คนที่รัก S&P ทุกคนในเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อม ๆ กันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะกดปุ่มนะคะ ให้เวลาสื่อมวลชน 30 วินาทีนะคะ ท่านประธานจะได้กดปุ่มนะคะ เอาเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ จาก 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ปิ่นเกล้าแห่งนี้ มีกิจกรรมมากมายบนเวทีนะคะ แล้วก็ยังมีบูธร้านค้า แล้วก็เบเกอรี่ในเครือ ทางด้านนู้นเลยนะคะ เป็นความลับอย่างนี้
ก็เลยบอกโป๊ะใส่ไปเถอะลูกแป้งอะไรก็ได้ใส่ไปเถอะ
เออ ใส่ก็ไปเถอะลิซ่าแนะนำนะคะ ถ้าโป๊แบบอยากรู้สูตรจริงๆ อาจจะเริ่มจากการกอดเอวพี่อุลีสักนิดนึงนะคะ อาจจะเริ่มรู้สึกแบบว่านะใจเริ่มละลายนะคะก็จะบอก
แต่เรากำลังจะเปิด
ค่ะ
สอนนะคะ
นี่เปิดสอนเหรอคะ
กำลัง
กำลัง
แต่จริงๆเราก็มีโรงเรียนอยู่แล้วอะโรงเรียนมีศูนย์การเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรารับนักเรียนจาก ทั่วไป